วัฏสังขารา อันว่าสังขารธรรมนี้นาเลย สังมาบ่มั่นบ่เตี้ยง ฮู้ความเงี่ยงไปมา ฮู้ชราเฒ่าแก่ บ่เว้นแว่แก่คนใด จาติภัยมรณา ธรรมชาติเป๋นโอกาส เกิดกับตน บึดนึ่งก็ต๋าย บึดนึ่งก็เกิด บ่มีสิ่งผาเสริฐสังสักอัน เต้าว่ารูปธรรม นามธรรมนี้นา เตียนย่อมฮู้หลักกาปินแผ่ แต่อดีตปัจจุบันสืบติดกั๋นมาบ่ขาด นักปราชญ์เจ้ากล่าวไว้ว่า สัพเพสัตตา พหุจนา เลยมวลหมู่ เกิดมาเป๋นกู้ปรโลเก มะตัง มะตังกาเล พร่ำเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เถระประวัติย่อดังตี้ข้าเจ้าได้ฮู้มา หลวงพ่อเกยเล่าหื้อฟังว่า หลวงพ่อเกิดในตระกูลคหบดีแห่งบ้านต้าผา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง เป๋นลูกของคุณป้อสลากองแก้ว แม่คำสิทธิ มีปี้น้องตวยกั๋นห้าคน คนตี้นึ่งคือป้อหมื่น สิทธิ ได้เถิงแก่กรรมแล้ว คนตี้สองแม่กาบแก้ว สิทธิ ได้เถิงแก่กรรมแล้ว คนตี้สามแม่สุมิตร สิทธิ เถิงแก่กรรมแล้ว คนตี้สี่ป้อเตียม สิทธิ เถิงแก่กรรมแล้ว พระเดชพระคุณหลวงปู่ไพบูลย์ สุมงฺคโล สิทธิ ลูกหล้าขัวหอม อายุมั่นขวัญยืนเถิง 89 ปี๋ 60 พรรษา พระเดชพระคุณเล่าว่า ต่อมาป้อก็ได้ส่งมาเฮียนประจ๋ำจังหวัดเจียงใหม่ เป๋นโรงเรียนชาย จบ ม.6 โรงเรียนปิ้นสลอยเย็นวิทยาลัย ต่อมาอายุได้ 30 ปี๋ ป้อกับแม่ว่าขอบวชหื้อป้อหื้อแม่เน่อ ต้านก็ได้ลาอุปสัมปทาเปกขะ เป๋นลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวง กตปุญโญ วัดธรรมยุต วัดแรกของอำเภอเกาะคา วัด สำราญนิวาสโดยมีพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านพระครูธรรมวงศ์ครูบาวงศ์ ธรรมวังโสอดีตเจ้าคณะจังหวัดลำปางธรรมยุทธวัดเจตวันนครลำปางเป็นพระอุปัชฌาย์ ต่อมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อไพบูลย์ตั้งใจมาทิศอุตรหนเหนือมาปรากฏอยู่วัดร้างกลางเมืองพะเยานั้นเทวดาก็มาอุปถัมภ์ว่าหลวงพ่อสร้างตันนีเตอร์จักเจริญรุ่งเรืองใส่ชื่อว่า วัด รัตนบนารามเมื่อ 2513 ต่อมาปัจฉิมหนวันตกหวานพะเยาพระเดชพระคุณก็หลวงพ่อไพบูลย์ก็สร้างวัดครั้งที่สองเมื่อ 2530 ชื่อว่าอนารโยทิพยารามต่อมาก็ไปตักขิณหนไต สร้างวัดพระพุทธบาทปูผาแดงเมื่อ 2547 เป็นปีครบ 200 ปีธรรมยุทธนิกายถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้าในรัชกาลที่สี่ได้รับนามใหม่ว่าวัดพุทธบาทสุทธาวาส ต่อมาก็ได้คืนมาอยู่ตามหนเหนือคือเมืองครนคร เมืองเจียงของเมื่อ 2556 โดยมีญาติโยมได้ถวายณที่นี้ใส่ชื่อว่าวัดเทพนิมิตรสุดเขตสยามเมื่อ 2562 ก็ได้ยกฐานะเป็นวัดที่ถูกต้องตามระเบียบแห่งทางราชการส่วนสมณศักดิ์นั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจริญโดยสมณศักดิ์เจริญโดยสมณเพศมาโดยลำดับเป็นพระครูปลัดสัมพิพัฒน์วิริยาจารย์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระปัญญาพิสารเถรต่อมาได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชเป็นพระราชสังวรยาน เลื่อนสมณศักดิ์เป็นจันเทพพระเทพวิสุทธิญาณเลื่อนสมณศักดิ์เป็นชั้นธรรมคือพระธรรมวิสุทธิญาณ คุณงามความดีทราบไปถึงพระเนตรพระกรรณแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้สถาปนาขึ้นเป็นรองเจ้าสมเด็จชั้นหิรัญญบัตรที่พระ วชิระพระพรหมวชิรคุณหลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโล ดังกล่าวคุณงามความดีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ จึงทำให้ท่านด็อกเตอร์สุจิราภรณ์ทุวานนท์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาหกแห่งอันเป็นลูกศิษย์ยอดกตัญญู กับท่านด็อกเตอร์พอพันธ์สนเจริญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาระยองอันเป็นลูกศิษย์ยอดกตัญญูได้ถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิต เป็นด็อกเตอร์คนทั้งหลาย ก็ได้ไว้ได้สาเรียกพระเดชพระคุณว่าหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรคุณด็อกเตอร์ดังกล่าว พระเดชพระคุณหลวงพ่อบำเพ็ญสมณธรรมทั้งคดีธรรมและคดีโลกเป็นที่ไว้ที่สาแห่งคณะสงฆ์คามวาสีวัดป่าอรัญญวาสีวัดบ้าน หลวงพ่อดำรงขัน มาจนถึงวันที่26เดือนกันยายน 2566 วัดโอยหนอ อันว่าความตาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้ถึงมรณภาพลงเมื่อวันที่26กันยายน 2526 เป็นวันอังคารเวลา 17:24 นาที ความดีความงามของพระเดชพระคุณทราบไปถึงพระเนตรพระกรรณแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานน้ำหลวงทรงศพและอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นลำดับไป บัดนี้ก็เป็นเวลาที่จะได้นบเวรเกณฑ์ตานเถิงแก่พระทิไตร รัตนผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน มีธรรมเมตตา อ้อยหน้าปฏิคาหา รับเอายังวัตถุไตยตาน จตุปัจจยตาน ตังหลายตังมวล หื้อไปจุจอดลอดเถิงพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระพรหมวชิรคุณ หลวงปู่ไพบูลย์ สุมงฺคโล ดังกล่าว บุญกิ๋นบุญตานได้มาอภิบาลปกห่มคณะศิษย์ อันมีต้านพระครูปลัดสุ <coughs> ปลัด วัตถุวัฒนาสัทธาคุณ ต้านครูบาพระมหาโย ตลอดเถิงต้านอาจ๋ารย์ด็อกเตอร์ตังสอง และคณะศิษยานุศิษย์ได้อยู่เย็นเป๋นสุขเหมือนกั๋นจุคนคน นิจจัง วตะ นิพพานัง สุขัง วตะ นิพพานัง สารัง วตะ นิพพานะ ปัจจโย โหตุ โน นิจจัง